อำเภอเฉลิมพระเกียรติมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง 13,448 ไร่ พบการระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลัง 5,196 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 38.63 ของพื้นที่ปลูก แนวทางการดำเนินงานเพื่อลดการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง 1. พื้นที่เก็บเกี่ยวเท่ากับพื้นที่ระบาดลดลง 2. พื้นที่ปลูกใหม่ต้องปลอดโรค ส่งเสริมการจัดทำแปลงเรียนรู้ 1 ตำบล 1 แปลงต้นแบบ ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ใช้พันธุ์ปลอดโรค ใช้ท่อนพันธุ์แปลงเดิมต้องคัดเลือกที่ปลอดโรค สำรวจคัดทำลายต้นที่เป็นโรคในช่วงอายุยังเล็ก 3. กำจัดแมลงพาหะนำโรคอย่างบูรณาการ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้การจัดการศัตรูมันสำปะหลัง 4. ส่งเสริมใช้พันธุ์ต้านทาน ทนทาน พันธุ์ต้านทาน เช่น เกษตรศาสตร์ 50 ห้วยบง 60 ระยอง 72 พันธุ์ต้านทาน เช่น อิทธิ 1 อิทธิ 2 อิทธิ 3 การดำเนินงานได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานที่มาร่วมบูรณาการการจัดการโรคใบด่างมันสำปะหลัง